เวลาพูดถึงกัญชา เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมมันมีสายพันธุ์เยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตัวไหนที่เหมาะกับเราจริง ๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้ไปพร้อม ๆ กัน แบบง่ายๆ ทีละสเต็ปเลย ใช่เลยค่ะ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ พอมีตัวเลือกเป็นร้อยๆ แบบนี้ เราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะคะ หลายคนอาจจะเคยลองแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลย ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการเลือกสายพันธุ์ที่ไม่ตรงกับความต้องการของตัวเองนั่นแหละค่ะ เพื่อให้การเลือกครั้งนี้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะมาดู หก ขั้นตอนสำคัญด้วยกันค่ะ เราจะเริ่มจากพื้นฐานสุดๆ อย่าง สาม ตระกูลสายพันธุ์หลัก ไปจนถึงการถอดรหัสสารเคมีที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึก อย่าง THC และ CBD จากนั้นเราจะมาดูกันว่าจะเลือกยังไงให้ตรงเป้าหมายของเรา แถมยังใช้กลิ่นมาช่วยเลือกได้ด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยคือเคล็ดลับความปลอดภัย ก่อนจะไปปิดท้ายด้วยวิธีค้นหาสายพันธุ์ที่ใช่สำหรับตัวเราจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่พื้นฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือ สาม ตระกูลสายพันธุ์หลักของกัญชา ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเลือกทั้งหมดเลยค่ะ สองตระกูลหลักที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ Sativa กับ Indica ค่ะจำง่ายๆเลย Sativa เนี่ยจะเน้นไปที่การกระตุ้นทำให้รู้สึกตื่นตัว มีพลัง มีความคิดสร้างสรรค์ เหมาะกับช่วงกลางวันมากๆ ส่วน Indica จะตรงกันข้ามเลยค่ะ คือจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สงบ เหมาะกับการพักผ่อนในช่วงกลางคืน หรือใครที่อยากนอนหลับสบายๆ ก็ต้องตัวนี้เลย แล้วถ้าเราไม่อยากได้เอฟเฟกต์ที่มันหนักไปทางใดทางหนึ่งล่ะ คำตอบก็คือ Hybrid ค่ะ นี่คือสายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่าง Sativa กับ Indica ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความสมดุล หรืออาจจะเอนไปทางใดทางหนึ่งนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าผสมอะไรมากกว่ากันทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการความรู้สึกที่แรงหรือสุดโต่งเกินไปค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาเราจะมาลงลึกถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกต่างๆ กันบ้าง นั่นก็คือการทำความเข้าใจสารประกอบสำคัญ สอง ตัว ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่า กัญชาจะแรงแค่ไหน แล้วจะให้ความรู้สึกแบบไหนค่ะ ตัวแรกที่น่าจะคุ้นหูกันดีที่สุดก็คือ THC ค่ะ พูดง่ายๆเลยนะ นี่คือตัวละครหลักที่ทำให้เรารู้สึกเมา หรือที่เรียกกันว่า high ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้ม แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกตัวที่กำลังมาแรงมากๆเลยก็คือ CBD ค่ะ ตัวนี้น่าสนใจสุดๆ เพราะว่าจะไม่ทำให้เมา แต่จะเน้นไปที่การช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความเครียด ลดความกังวล แถมยังทำหน้าที่เหมือนเป็นคู่หูที่คอยเบรกความแรงของ THC ไม่ให้มากเกินไปด้วยค่ะ แล้วปริมาณ THC ที่เหมาะสมล่ะ ควรเป็นเท่าไหร่ กราฟนี้จะช่วยให้เห็นภาพง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ควรเริ่มจากระดับ THC ที่ต่ำมากๆ ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว ส่วนคนที่เริ่มคุ้นเคยแล้วอาจจะขยับไปที่ สิบสองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์และสำหรับสายแข็งที่มีประสบการณ์สูง ก็อาจจะลองที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือ เริ่มจากน้อยๆ เสมอค่ะ พอเราเข้าใจพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดค่ะ นั่นก็คือการนำความรู้มาปรับใช้จริง ด้วยการเลือกสายพันธุ์ให้ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการในวันนั้นๆ ตารางนี้เป็นเหมือนไกด์ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกเครียดๆ ลองมองหา Hybrid หรือ Indica ที่เน้น CBD สูงๆ ดูนะคะ หรือถ้านอนไม่หลับสักที Indica ที่มี THC กลางๆ อาจจะเป็นคำตอบที่ดีเลย ส่วนใครที่อยากปั่นงาน หรืออยากได้ไอเดียใหม่ๆ Sativa ที่มี THC ไม่แรงมากจะช่วยกระตุ้นได้ดีค่ะ และสำหรับอาการปวดเมื่อยตามตัว Indica หรือ Hybrid ที่มี CBD สูงก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ นอกเหนือจากสายพันธุ์และสารประกอบแล้วนะคะ ยังมีอีกมิติหนึ่งที่ช่วยให้เราเลือกได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก นั่นก็คือกลิ่นค่ะ ซึ่งมาจากสารที่เรียกว่า Terpene เจ้า Terpene พวกนี้ไม่ได้มีดีแค่ให้กลิ่นหอมๆนะคะ แต่มันยังส่งผลต่ออารมณ์ของเราด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ กลิ่น citrus จาก Limonene ก็เหมือนเราได้กลิ่นมะนาวสดๆ ที่ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หรือกลิ่นดินดินของ Myrcene ก็ให้ความรู้สึกสงบเหมือนเดินอยู่ในป่าหลังฝนตก ส่วนกลิ่นสนจาก Pinene ก็ช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัว มีสมาธิ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปลองใช้จมูกของเราเป็นตัวช่วยในการเลือกดูสิคะ อาจจะเจอสายพันธุ์ที่ถูกใจมากขึ้นก็ได้ เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ นั่นคือเคล็ดลับความปลอดภัย เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้รับประสบการณ์ที่ดีและเป็นบวกค่ะ สิ่งที่ต้องจำไว้ในใจเสมอเลยก็คือ กัญชาส่งผลต่อแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ต่อให้เป็นสายพันธุ์เดียวกันเป๊ะๆก็ตาม ปัจจัยอย่างน้ำหนักตัว ระดับความเครียด หรือแม้แต่เรากินอะไรเข้าไปหรือเปล่า ก็มีผลต่อความรู้สึกที่ได้รับทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นการค่อยๆลอง ค่อยๆเรียนรู้ร่างกายตัวเองจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ สำหรับมือใหม่นะคะ หก ข้อนี้สำคัญมากจริงๆ จำให้ขึ้นใจเลยค่ะ หนึ่ง เริ่มจากปริมาณน้อยที่สุดจริงๆนะคะ สอง เลือกตัวที่ THC ต่ำๆไว้ก่อน สาม อยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจและปลอดภัย สี่ อย่าใช้ตอนท้องว่างเด็ดขาด ห้า ใจเย็นๆ รอให้ออกฤทธิ์ก่อน อย่าเพิ่งรีบเติม และสุดท้ายข้อ หก ถ้ามีเพื่อนที่เคยใช้แล้วอยู่ด้วย จะดีมากๆเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นคือการค้นหาสายพันธุ์ที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเราเอง ซึ่งมันก็เหมือนกับการเดินทางส่วนตัวเพื่อทำความรู้จักร่างกายของตัวเองให้ดีขึ้นนั่นแหละค่ะ วิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือการจดบันทึกง่ายๆค่ะ ไม่ต้องจริงจังมาก แค่ลองจดดูว่าเราใช้สายพันธุ์อะไรไป ใช้ตอนกี่โมง แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังผ่านไป สิบ สามสิบ และ หกสิบ นาที มีผลข้างเคียงอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบหรือเปล่า การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็น pattern แล้วก็เข้าใจได้ว่าสายพันธุ์แบบไหนที่เข้ากับร่างกายของเราได้ดีที่สุดค่ะ เพราะเป้าหมายสูงสุดจริงๆ ก็คือการเจอสิ่งที่ใช่ และปลอดภัยที่สุดสำหรับเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การค้นหาสายพันธุ์ที่ใช่ ก็คือการเดินทางเพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจร่างกายของตัวเราเอง ขอให้ทุกคนเริ่มต้นอย่างช้าๆ ทดลองอย่างปลอดภัย แล้วก็จะเจอสายพันธุ์ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดี และเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเองแน่นอนค่ะ